สวัสดีครับพบกับผมช่อง N K Channel ครับวันนี้เราจะพามาเดินตลาดนัดหน้าบริเวณองค์พระกันนะครับ ช่วงโควิดนี้จะมีอะไรขายบ้าง เปิดขายเยอะไหม มีกี่ร้านดูนะครับ ไปเลยนะครับ นี่ขนมไทย
ทองหยิบกับฝอยทองรวมกัน
ค่ะ เริ่มต้นสามสิบแล้วเท่าไหร่คะ
หมดเกลี้ยงเลย อันนี้เป็นร้านราดหน้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มยังไม่ครึ่งนะครับผม อันนี้องค์พระสาธุสาธุนะครับลูกชิ้นทอดเดี๋ยวลูกชิ้นเนื้อครับ วันนี้ได้อะไรมั่ง อะไรอะ
ทองอะไรนะฝอยทองกับ ทองหยิบ
ได้ฝอยทองกับทองหยิบนะครับ
พี่ครับขนมเค้กไหมครับ
อะไรนะครับ
ขนมเค้กไหมครับพี่อร่อยนะครับ
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนขนม่เค้กไหมครับอร่อยนะครับพี่กล่องละยี่สิบบาทครับ
อา อ่า อาต้ามาอุ่นน้องเขาหน่อยมาอาถุงละยี่สิบเอามาถุงนึงลูก
หกกล่องหนึ่งนะครับกล่องละยี่สิบบาท
ครับผม อ่า เอามา
ตู้หลบเข้าห้องก่อนนะครับมานี่ครับ
อ่า โอเคครับ เอาเอาเอา
หลบเข้าห้องก่อนได้นะครับพี่เดี๋ยวรถชน
เอามาเร็ว มาเร็ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ตรงนี้แหละมา
พี่ครับช่วยแล้ว
โอ้โห ต้องตามพ่อค้าด้วยเว้ย เอามามามา
มีมีคัสตาร์ดมีเค้กโรกาแฟแล้วก็คอฟฟี่เค้ก
อะ อ๋อ
เอาพี่เค้ก
เอาอยากได้รถไหนครับทุกคน
มีรถเบนซ์ไหมครับ
รถเบนซ์เหรอครับไม่มีค่ะอ๋อมีพี่จะเอารถอะไรนะครับรถเบนซ์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถยนต์รถบรรทุก
เออมุกเยอะเนี่ยเราเนี่ยมามามาถุงนึง
เอาอันนี้เอาอันนี้
ขอพี่เค้กนะครับยี่สิบบาทครับ
ครับเท่าไหร่
ขอบคุณครับ
อ่าโอเค
ใครซื้ออีกไหมครับ
ไป อ่าเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบายเป็นไงกันบ้างครับ
บ๊ายบาย
วันนี้เราพาไปเดินเที่ยวตลาดนัดองค์พระนะครับ เงียบมากเลยนะครับ จากเมื่อก่อนเคยคึกคักนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์โรคระบาดนะครับ ก็ ทำให้ทุกอย่างมันเงียบเหงาซบเซาหมดยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ สู้ๆนะครับทุกคนใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย